Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักกันนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะว่าดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ ชาวธาตุน้ำประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีราชินีถือไม้เท้ามา มี3ดาบ The Wheel of Fortune 10 ดาบ ราชาถือดาบนะคะ บางท่านเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาความรู้สึกที่มันเจ็บปวดหัวใจอาจจะอยู่ในช่วงของการที่เราเพิ่งเลิกลาความรักความสัมพันธ์ ความหวังนะคะหัวใจที่มันแตกสลายกำลังพยายามที่จะรักษาความรู้สึกตัวเองอยู่หลายท่านพยายามที่จะ move on นะคะพยายามที่จะก้าวต่อไปพยายามที่อยากจะให้ตนเองนั้นได้หลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะหรือว่าหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือบอบช้ำในเวลานี้นะราชาดาบเนี่ยตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะคิดมากวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจในความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะคะบางท่านเนี่ยก็คิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องความรักมากขึ้นหรือด้วยความเจ็บปวดด้วยความบอบช้ำในช่วงเวลาที่มันผ่านมาการถูกทำร้ายความรู้สึกนะคะการถูกไม่ซื่อสัตย์หรือว่ามีพลังงานของการที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมเราไม่ได้รู้สึกว่ารักกันเท่าเดิมเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นความเจ็บปวดหัวใจหรือว่ามันเป็นความรักที่แตกสลายไปแล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่าในเวลานี้เนี่ยคุณก็มีความกังวลบางท่านอาจจะถึงขั้นที่กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากนะคะว่าจะเดินต่อไปอย่างไรดีกับความสัมพันธ์หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการกำลังคิดก็ได้นะคะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะหรือนะบางท่านเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราก็พยายามที่จะตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าเหงานะคะรู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่สมหวังกับความรักหรือไม่ได้พบเจอกับความรักดีๆสักทีเวลาที่เราคิดเยอะเราคาดหวังเยอะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกดดันตัวเองและกลายเป็นว่าไอ้ปัญหาการมีคู่ชีวิตการอยากมีความรักเนี่ยมันกลายเป็นหน้าที่มันกลายเป็นภาระที่ทำให้คุณต้องพยายามขวนขวายหาคนที่ใช่ที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ยิ่งตามหาเนี่ยคะมันเหมือนมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับถูกทำร้ายความรู้สึกถูกหลอกถูกมีคนที่ไม่จริงใจเข้ามาเนี่ยคะมากรีดหัวใจคุณให้มันเป็นบาดแผลทำให้คุณเองก็มีรอยร้าวทางด้านความรู้สึกนะมันเลยเป็นช่วงที่ประจำเดือนมีนาคมนี้เนี่ยตัวคุณเองนะคะก็จะอาจจะเหมือนกับยอมรับความจริงมากขึ้นหากมันจะเป็นปัญหาหัวใจเป็นปัญหาเผชิญกับเรื่องของรักสามเศร้าหรือเผชิญกับอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า เรายังไม่มีทางออกที่ดีในการจัดการ คุณก็น้อมรับที่จะเจ็บหรือว่าที่จะเผชิญกับปัญหาหัวใจนี้อยู่เพียงผู้เดียวนะคะ ก็เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่หลายๆท่านเนาะอาจจะยังมีความเจ็บปวดอยู่นะคะ บางท่านเนี่ยเจอกับเรื่องที่มันไม่ค่อย เป็นเรื่องที่ดีสำหรับหัวใจสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าคนรักนะคะเขาไม่เหมือนเดิม เรารู้สึกบางทีก็อาจจะมีความคิดว่าเราตัดสินใจผิดพลาดกับการที่เลือกคู่ชีวิตเลือกคนคนนี้เข้ามานะคะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับมันกำลังต่อต้านกับตัวเองอยู่ว่าในความรักครั้งนี้ที่เราเลือกที่เราอดทนเนี่ย มันจะไปในทิศทางที่ดีหรือว่ามันจะกลายเป็นการที่เหนี่ยวรั้งหน่วงถ่วงกันไปเปล่าๆนะคะมันมีความหนักหน่วงหัวใจเกิดขึ้นในพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ และนะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่เราเริ่มมีปัญหากันมากขึ้น การทะเลาะด้วยปัจจัยอื่นๆบางทีเรื่องหน้าที่การงานนะคะบางทีคนรักเองอาจจะไม่ได้มีปัจจัยเรื่องมือที่3แต่ด้วยเรื่องความเครียดความกดดันของเขาเนี่ยมันทำให้บางทีอะค่ะเราเองก็รู้สึกว่าเขามาใส่อารมณ์กับคุณมากจนเกินไป นะคะพูดจาที่ถูกทำร้ายความรู้สึกนะคะมา ขึ้นเสียงหรือว่าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่อบอุ่นหัวใจแบบเดิมนะคะราชินีดาบอะค่ะมันมีความเย็นชาทางความรู้สึกเกิดขึ้นนะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็เริ่มพยายามที่จะมองหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะบางท่านก็กำลังคิดว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรหากวันหนึ่งถ้าเราไม่มีกันนะหรือว่าบางท่านเนาะคนที่เคยทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจเนี่ยวนกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะหลุดพ้นออกจากความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนะ อัศวินถือดาบนะคะ บางท่านเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาที่บางทีเราพยายามที่จะวิ่งตามความรักมาโดยตลอดนะคะวิ่งตามความรักพยายามที่จะเสียสละตัวเองพยายามที่จะทุ่มเทเพื่อความรักเสมอมาแต่ก็ด้วยนะคะโอกาสจังหวะต่างๆเนี่ยที่มันทำให้คุณเองไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะชาวธาตุน้ำมาในเวลานี้นะเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นนะคะต้องการที่จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เราจะต้องไม่เจ็บปวด เราจะต้องไม่รู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ใครที่ไม่จริงใจกับคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาแล้วไม่มีความชัดเจน เข้ามาแล้วทำให้คุณจะต้องรู้สึกว่าปวดร้าวผิดหวัง ใครที่มีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วนะ เข้ามาพัวพันในชีวิตคุณเนี่ยค่ะ ความจริงก็จะถูกเปิดเผย หรือลางสังหรณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะมากระซิบมาเป็นลางบอกให้คุณรับรู้ว่าคุณกำลังจะต้องเสียใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อย่างน้อยก็มีโชคชะตาที่คอยเข้าข้างคุณนะ คอยให้คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจไปในเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วก็เคารพต่อหัวใจของตัวเองมากที่สุดนะคะ ตัวคุณเองถึงแม้ว่า ในช่วงเดือนนี้นะ มีนาคมนี้เนี่ย บางท่านนะคะ คนที่อาจจะอยู่ในช่วงของรอยต่อว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี แล้วปัญหาที่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราอาจจะต้องใช้ความอดทนไปก่อน แต่คุณจะเริ่มมีความคิดนะคะที่จะมองหาทางออกนะคะ ที่จะเริ่มยอมรับความจริงนะ เริ่มทำใจแล้วแหละว่าจะต้องเอาอย่างไรต่อไปดีกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเองก็จะเริ่มเหมือนกับว่ากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ The Emperor ค่ะ กลับมารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง กลับมารับผิดชอบความรู้สึกของตนเองเนี่ยนะคะ กลับมาพยายามที่จะมีไฟเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะ เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิต เพราะคุณก็อยากที่จะเหมือนกับว่า เอาตัวเองอะค่ะออกจากความวุ่นวายทางความรู้สึกเนี่ยนะคะพลังงานที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำเนี่ยบางท่านนะคะอาจจะพัวพันกับคนที่เขา มีรอยต่อมีภาระพันธะมาอยู่แล้ว บางทีในช่วงเดือนนี้นะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรับรู้ความจริงอาจจะบ่งบอกว่าเขากับคนรักของเขาหรือว่าคนที่เป็นตัวเลือกที่เขากำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยก็อาจจะเหมือนกลับมามีความผูกพันกันอีกครั้งเนี่ยค่ะหรืออาจหมายถึงตัวชาวธาตุน้ำเองก็ได้เนาะมันบ่งบอกว่า บางทีเนี่ยค่ะเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่อยากที่จะหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขแต่ก็จะเริ่มมีความหวั่นไหว ต้องระวังการที่มีคนอื่นที่เข้ามาซ้อน การคบซ้อนนะคะ รักซ่อนเร้น รักที่ไม่ได้เปิดเผย ที่ไม่ได้มีความชัดเจน ตัวเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะสานสัมพันธ์อะไร แต่อาจจะด้วยความใกล้ชิด แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีความเย็นชาทางความรู้สึกนะคะ มันทำให้บางทีเราไม่ได้คิดที่จะไปรักใครจริงจัง แต่ด้วยนะคะโอกาสจังหวะต่างๆ บางที ความใกล้ชิดมันอาจจะมีความรู้สึกที่คิดไม่ซื่อต่อกันได้ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยให้เห็นว่าคุณจะกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาจริงจังกับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ The Moon นี่มันบ่งบอกถึงพลังงานของสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ 3 วันดี 4 วันอาจจะมีความเหงา หรือว่ามันก็ยังมีความเศร้าที่ปะปนอยู่ในหัวใจคุณอยู่ ด้วยความเป็น3ดาบใบนี้อะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการ รักษาบาดแผลหัวใจ นั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยก็จะยังไม่ได้มีความมั่นคงทางความรู้สึกนะคะ หรือบ่งบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เขาอาจจะกลับมาในช่วงนี้ แล้วช่วงที่คุณอ่อนแอกำลังรักษาใจตัวเองอยู่เนี่ย บางทีอะค่ะ ไอ้ด้วยความที่เราก็ยังมีความไม่แน่นอนกับตัวเองนะคะ ยังเดาสถานการณ์ในการหนักแน่นโฟกัสมันยังไม่ได้เต็มร้อย มันจะมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวอ่อนแอ การให้โอกาสให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายหัวใจก็ยังจะมีเกิดขึ้นนะ หรือบางทีนะคะ คนรักอาจจะไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกคุณในเรื่องของ ความซื่อสัตย์ แต่ว่าด้วยของปัจจัยที่เราอยู่ด้วยกัน ความคุ้นเคย การที่เขาก็อาจจะรักคุณ แต่มันเป็นมุมที่เรารู้สึกว่านะคะ เรายังไม่ได้ แฮปปี้กับความสัมพันธ์ในการกระทำของเขาแบบนี้ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะมี ความรู้สึกเหมือนแบบเขาอยากจะพยายามปรับตัวเนี่ยนะคะ พอเขาพยายามอยากจะปรับตัว พยายามอยากจะเป็นคนดีของคุณเนี่ย แต่ด้วยความที่เราเองนะคะ ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ และสถานการณ์มันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็อาจจะมีช่วงที่ทำให้คุณเนี่ยเสียใจหรือ มันเป็นรอยต่อที่มันยังไม่สมาน บาดแผลมันยังไม่สมาน ความรู้สึกมันยังไม่ได้ถูกรักษานะคะ ความเจ็บปวดมันยังมีรอยร้าวอยู่ ก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่มันเต็มที่นักนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการที่เราจะต้องเผชิญ ต้องสู้ ต้องเหมือนใช้ความอดทนกับเรื่องหัวใจพอสมควร แต่ก็เชื่อว่านะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ย คุณเอาชนะ สถานการณ์ได้ คุณปรับตัวได้กับทุกๆสถานการณ์ ตัวคุณเองก็มี ธงอยู่แล้วอะค่ะว่าเราจะไปในทิศทางไหน แต่ด้วยความเป็น5ดาบอะปัญหาอะไรต่างๆที่มันก็ยังไม่ได้หลุดพ้น มันก็ยังจะต้องเหมือนกับเผชิญก่อนที่มันจะหลุดพ้น มันก็ต้องใช้ความอดทนนะคะว่าในการให้โอกาสในการปรับจูนในการสานต่อนะคะความสัมพันธ์รักษาความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมต่างๆด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำจะต้องใช้ความอดทนรักษาบาดแผลหัวใจไปก่อน ให้เห็นนะคะว่าคุณเนี่ยอยู่ในช่วงของ การพยายามที่จะอดทนมากๆอ่ะ เพราะคุณก็คาดหวังให้เป็น The Wheel of Fortune นะคะ คาดหวังให้กงล้อโชคชะตาเนี่ยค่ะมันหมุนเวียนไปข้างหน้า ให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดี ให้คุณได้เจอกับคนที่ดี เพื่อที่จะมารักษาใจ ให้คุณได้พบเจอกับรักแท้ที่จะไม่ทำให้คุณต้องรู้สึกวิ่งตามหาความรักที่จะต้องเจ็บปวดซ้ำๆหรือว่าใครที่กำลังรอคอยการให้อภัยนะคะให้โอกาสคู่ชีวิตเนี่ย คุณก็อาจจะยังมีแผลอยู่ แต่ว่าคุณก็รอคอยค่ะ รอคอยว่าคนรักนะ เขาจะเห็นคุณงามความดี เห็นความดีของกันและกัน ให้ความเมตตาหัวใจคุณเพื่อที่จะทำให้ความรักของเราเนี่ย มันยั่งยืนแล้วก็ไปไกลไปรอดฝั่งมากกว่านี้นะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแต่ต้องสู้ไปก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันเนาะหากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับฮายในคลิปต่อๆไปด้วย หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะ จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อดูดวงส่วนตัวไว้ให้ในช่องทางด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ